ລູກວ່າມັນຊິມີຄວາມຮູ້ສຶกຈັ່ງໃດ?
ສາຍແດງເກີນຊິຮັບໄດ້ ໃນເລື່ອງທີ່ເຫັນ ແມ່ນາງເອີຍ ສາຍແດງ ຂໍຫຼີກເວັ້ນໃຫ້ພົ້ນປ່ອຍເຖີນາ.
ລາກມັນອອກໄປ.
ຂໍເດຕາກຸມາລີ
ຄົມຄໍມັນລົງຫັ້ນນະ. ແລ້ວມຶງຕາມມາ. ມຶງແຍງເບິ່ງລູກສາວຂອງມຶງແລ້ວ ມຶງກໍຄິດໃນສະໝອງມຶງເລີຍວ່າ ກູເຄີຍນອນນຳມຶງທ່າໃດອະ ກູກໍຊິນຳລູກສາວມຶງທ່ານັ້ນເລີຍ. ມຶງຄົງຈະພູມໃຈຫຼາຍ ທີ່ລູກກັບແມ່ທີ່ໄດ້ດູດໄອຕິມອັນດຽວກັນ.
ເຂົານັ້ນແຄ່ລະຄື ມັນແສນຈະເມືອໃຈ.
ໂອ້ ສະບາຍໃຈມາກເລີຍ.
ฉันที่ขอไว้
ມຶງຊິຂໍຫຍັງກູອີກ ຮະ?
ຊິຕາມໃຈເບິດທຸກຢ່າງ.
ພວກມຶງໄດ້ຍິນແລ້ວແມ່ນບໍ່? ຮະ?
ສາຍແດງແກ້ວ ລູກແມ່ແພ
ໂອ້ຍ ກູຢາກຫົວ. ໃນທີ່ສຸດ ມະເຫສີຜູ້ສູງສັກກໍປຽບສະເໝືອນໝາຈົນຕອກຄົນໜຶ່ງ. ມຶງຍອມກູແລ້ວແມ່ນບໍ່? ອັນດັບແລກ ກາບຕີນກູດຽວນີ້.
เฮ้ย อาลิงเอ้ย สั่งสอนมัน บอกมันว่าตอนนี้ชีวิตมันจะต้องไปต่อแบบใด หามันคิดบ่ออก
นี่ มึงฮู้บ่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ มันเป็นย้อนความโง่ของมึง ความทะเยอทะยานของมึง
ถูกต้อง
ความมักใหญ่ใฝ่สูงของมึง มึงเลยตกในสภาพแบบนี้ อีมเหสีอุ้มเป็นลม
ในเมื่อมันซั่วแล้ว มันก็ต้องซั่วไปให้มันสุด มึงอย่างโง่คือที่ผ่านมา ที่ผ่านมากูบอกเลยว่ามึงปึก มึงโง่ กูล้างสมองมึง มึงยังบ่ฮู้เมียคิงที่กูล่อใส่มึงเหรอ เพราะว่ากูเกิดความแค้น ผัวมึงฆ่าพ่อกู มีหนำซ้ำบ้านเมืองของพวกกูก็ต้องเป็นเมืองขึ้น อึดอยากทุกข์ยากก็ต้องหาแนวไปส่งส่วย เฮ้ย แค่นี้มันยังบ่สาแก่ใจกูเว้ย กูสิบอกเด้อ กูสิบอก มึงคิดได้จังได๋ว่ากูสิพิศวาสมึงเหรอ เฮ้ย อีเฒ่า